เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นตัวสีวาล์วด้วยนะครับ ชุดสีเดิมเลยนะจากโรงงานเลยนะครับ สีแจ่มๆเลยเป็นสีแดงดำเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะคอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ รถสวยๆพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี ครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะ คันนี้ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับลูกค้า รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะ อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องข้างเดิมนะฮะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นครับ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะ มาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ บิดติดมือสุดๆเลย เครื่องแน่นๆเลยนะ เจ้าคันนี้นะฮะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย